วันนี้นะคะเอามาฝากไว้สําหรับใครที่จูนจิตตัวเองไม่เป็นทุกคนคาถาใดบนโลกใบนี้จะเกิดฤทธิ์เกิดผลจะเกิดขึ้นจริงก็ต่อเมื่อเราฝึกจิตเราก่อนนะคะวันนี้คาถาเงินล้านน่ะมันจริงไหมมันเรียกเงินจริงได้ไดจริงไหมคนทําล้านคนมันจะได้ล้านคนไหมล่ะทุกคนไม่ได้แต่คนที่สวดคาถาเงินล้านเราได้เงินน่ะสวด สวดทุกวันสวดสวดโดยที่ไม่หวังอะไรนะก็คือสวดอ่ะอยากก็จริงๆลึกๆก็คืออยากได้เงินล้านแหละถึงสวดคาถาเงินล้านคุณฟังครุ้ยดีนะคะคีแล้วนะถ้าเราสวดคาถาทุกบทที่เราเชื่อขัวสวดทุกบทเลยทุกคนอะไรดีสวดนะคะคาถาเราไม่รู้สวดคาถาเงินล้านก็หวังเงินล้านสวดบทเท้าเวสวร์ก็ให้ท่านคุ้มครองสวดบท อะไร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 เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราสวดทําไมทุกคนเชื่อไหมว่าเขาไม่มาทันทีแต่เขาจะค่อยๆมาอย่างคุณนะภาพคุณดูครูก็แล้วกันนะคะครูทําอะไรไม่แตกต่างจากคุณเลยนะเพราะว่าครูมาจากการติดลบสามสิบล้านด้วยซ้ําแต่ทําไมวันนี้ครูถึงรวยมากครูไม่ได้ทําอะไรแตกต่างจากคุณเลยขายออนไลน์เหมือนคุณไลฟ์แบบคุณเลยเนี่ยเนี่ยแต่ทําไมชีวิตครูอะดีเบอร์นี้ล่ะ เพราะครูรู้กุญแจสําคัญไงคะครูรู้กุญแจสําคัญเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอะค่ะทำจิตเราให้เชื่อเรื่องสวดมนต์ให้ได้ฝึกจิตเราให้เชื่อว่าเราเป็นคนโชคดีให้ได้ฝึกตลอดไม่โกรธไม่โกรธใครไม่เกลียดใครใครทําให้โกรธก็รู้อะคะ่ะว่าอืมทํกแล้วเหรอแต่ปล่อยเลยคะ่ะทุกคนปล่อยเลยอย่าเอามันมาใส่ใจเราเดี๋ยวมันชนะเรานะคะปัดมันทิ้งหลังจากนั้น สวดมนต์ครูสวดมนต์เลยค่ะทุกคนครูพูดเรื่องจริงคุยกับบอสไประหว่างทางครูก็สวดมนต์ในการที่สวดมนต์แล้วทําไมรวยได้ทําไมมีเงินได้ทําไมถึงสวยได้ทําไมถึงไม่ป่วยเลยแปดปีเพราะเราเชื่อค่ะเพราะจิตเรามันเชื่อมันฝึกทุกวันเลยทีนี้โอ้ยสวดมนต์แค่ไม่ถึงชั่วโมงทํางานนิดเดียวทุกคนไม่ได้ทํางานวัวตายควายล้มเหมือนสมัยก่อนแต่ผลตอบแทนเยอะมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ลองเชื่อนะคะฝึกเชื่อทุกคนอะไรสําคัญคะจิตและใจสําคัญที่สุดทําไมครูรวยทําไมครูสวยทําไมครูสุขภาพดีเพราะความเชื่อของครูมันเกินลิมิตนะคะความเชื่อของครูมันเกินคําว่ามันไม่มีคาว่ารวยไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้โอ้โหมีนี่ขนาดนี้แล้วจะมารวยบ้าไปแล้วป่วยขนาดนี้จะมาสวยได้มันมันบ้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ไม่มีอยู่ในหัวครูเลยค่ะมันมีแต่คําว่า คนป่วยเนี่ยจะรวยให้ดูคนป่วยเนี่ยจะสวยให้ดูสัญญรรมไม่ต้องเดี๋ยวสวยให้ดูแล้วเป็นไงคะข,าตา,คขาตาไหมทุกคนขาตาไหมขาตาเลยนะคะขาตาเลยสวยสิเนี่ยสวยผมก็สวยอะไรก็สวยไปหมดเห็นไหมคะนี่คือสิ่งที่ไม่ใช่แค่สอนไม่ใช่แค่บอกแต่ให้เห็นและให้ดูเลยนะคะว่าจริงในจริงทุกอย่างผมสวยหน้าสวยขึ้นรอยเหี่ยวย่นหายไป ไม่ได้ฉีดไม่ได้โบท็อไม่ได้ร้อยไหมไม่ได้ทําอะไรเลยแล้วก็ความรวยก็ไม่ต้องพูดถึงมันก็เพิ่มทวีคูณไปตามที่คุณเห็นนั่นแหละเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นฝึกค่าฝึกจากข้างในนะคะเหมือนการจูนจิตตัวเองทุกวันนี้เราหลงไปจูนให้คนอื่นมากไปลืมจูนตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนหันกลับมาจูนจิตตัวเองพอเราจูนจิตตัวเองได้มากพอเราจะจูนจิตคนอื่นได้อย่างสง่าง,งามเหมือนครูคะ่ะจูนจิตตัวเองทุกวัน แล้วก็เป็นอย่างที่ครูจูนจิตทุกวันํามว่าจูนจิตได้เบอร์นี้ไม่มีบททดสอบแล้วมีค่ะใหญ่ด้วยแต่มันคือเรื่องรองแล้วค่ะมันคือเรื่องที่ครูไม่ได้โฟกัสมันคือเรื่องที่แบบเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปท่องมันแบบนี้อ๋อมันเกิดขึ้นนะอ่ะมันตั้งอยู่นะอ่ะเดี๋ยวมันก็ดับไปนะ